ผมพร้อมครับ
เออพี่แชมป์ข่าวขึ้น
พร้อมเนาะ
ไอ้นักข่าวเลยใช่ป่ะไฟ
เออ อ่ะพี่อ่ะพี่แชมป์กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่เราโพสต์ไปเมื่อ
<laughs> ครับผม
ที่ผ่านมามันคือยังไงที่ไปที่มามองกลางลูก
เรื่องเรื่องคดีลูกหนี้ก่อน
อ่ะก่อนอื่นผมขอ
ชี้แจง
ชี้แจงก่อนเพราะว่ากลัวคนเข้าใจผิดคือเรื่องนี้กับเรื่องที่คุณพ่อเคยรถชนนะครับในอดีตที่ผ่านมาคนละเรื่องเลยนะครับผมเป็นเป็นคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกันเลยครับผมแล้วก็ตอนนี้คือคุณพ่อผมป่วยเป็นมะเร็งครับครับผมระยะสุดท้ายครับ
เออ
ใช่ใช่ครับผมผมก็ ค่อนข้างค่อนข้างเครียดนิดนึงครับช่วงนี้ครับผมครับแล้วก็ผมก็เลย ต้องต้องขายสิ่งที่แบบเรารักครับครับเพื่อเอาเงินมามาเตรียมไว้เพื่อจะรักษาคุณพ่อครับ
อืม
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้เป็นรักตัวตรวจเจอตอนไหนยังไงบ้าง
ตรวจเจอคือตอนแรกอ่ะคุณพ่อปวดหลังครับปวดหลังบริเวณคอเนี่ยครับครับแล้วก็ ปวดมาเรื่อยๆครับแต่ว่าไม่หนักมากแล้วอยู่ๆอ่ะ มันเหมือนแบบอยู่ๆก็หนักมากขึ้นมาเลยครับเหมือน ใช่ก็เลยไปตรวจจะไปผ่าที่ว่าเป็นกระดูกทับเส้นประมาณนี้ครับแล้วก็มาตรวจละเอียดที่โรงพยาบาลครับ ครับผมแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าคุณพ่อมีก้อนเนื้อที่ปอดครับผมแล้วก็ไปเจาะก้อนเนื้อไปตรวจตาม step ครับ แล้วก็ได้ได้ผลว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งครับผมก็คือตอนนี้มะเร็งก็อยู่ในขั้นไม่เรียกว่าขั้นสุดท้ายดีกว่าเรียกว่าขั้นลุกลาม
มันมันมัน
ครับแพร่กระจาย
มันเป็นมะเร็งส่วนไหน
ที่ปอดครับมะเร็งที่ปอดแล้วก็แพร่กระจาย
แต่มันลาม
ก็คือกระจายแล้ว
ไป ที่ที่ที่บริเวณกระดูกคอครับ
กระดูกสันหลัง
ใช่ใช่ก็เลยทำให้ปวดมากครับ
ค่ะ
อ่ะพี่ขอถามจากอุบัติเหตุครั้งที่แล้วจนมาตรวจเจอมะเร็งมันใช้เวลากี่ปี
ปวดมาก ครั้งที่แล้วอุบัติเหตุตอน ปลายปีสองพันยี่สิบ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เพิ่งเพิ่งตรวจเจอก็คือต้นปีที่ผ่านมาเลยครับครับผม
อืมอืมแล้ว
ก็ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่เนาะ
ค่ะ
ประมาณสามปีครับ
อืมตอนนี้สุขภาพคุณพ่อเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็เออ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพี่ใช่ใช่
ขอขออนุญาตถามคุณหมอเขาบอกว่าอาการหรือต้องดูแลกันยังไงอะ
ต้องต้องยังไงบ้าง
ต้องรักษายังไง
หลังจากนี้
ก็ตอนนี้ก็ คือ อยู่ที่ขั้นตัดสินใจครับว่าว่าคุณพ่อจะรักษาต่อไหมครับพี่เพราะว่า
อืม
บางวันคุณพ่อก็ใจสู้ว่าแบบเออเราจะยอมไม่ได้นะครับผมก็ลุกขึ้นมาทานข้าวแล้วก็เดินเล่น สวนหน้าบ้านนะครับแต่ว่าบางวันก็คือค่อนข้างค่อนข้างห่อเหี่ยวครับผมก็คือ นอนทั้งวันแล้วก็ไม่ค่อยทานข้าวครับ
อันนี้รักษาตัวอยู่ที่ไหนนะ
อืม
อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
ซึ่งตอนนี้คือแชมป์มีมีการตัดสินใจไว้คร่าวๆไว้ยังไงบ้าง
อืม
คือตอนเนี้ย คุณพ่อผลตรวจเลือดมาครับก็คือร่างกาย ยังแบบไม่แข็งแรงพอที่จะให้คีโมครับ
อืม
ใช่ใช่ก็ก็ต้องก็ต้องให้คุณพ่อทานข้าวเยอะ
อืม
ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วไปตรวจใหม่ครับ
อืมอืม
ครับแต่ทีเนี้ย
ซึ่งเรา
ครับ โทษทีนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ทีเนี้ยผมก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณพ่อครับ
อืมอืม
เพราะว่าเขาปวดมากจริงๆแบบปวดจนแบบต้องให้มอร์ฟีนที่เป็นเม็ด
อืม
ครับแล้วถ้าผ่านไปแป๊บนึงแล้วยังไม่หายก็ต้องให้มอร์ฟีนที่เป็นน้ำเพิ่ม
อืมอืมในส่วนของคนรอบข้างกำลังใจให้กันยังไงบ้างกับคุณพ่อด้วยและกับครอบครัวเราเองด้วย
มันช่วง
ครับก็ ก็ เออก็พยายามเวลาเข้าบ้านก็เราก็ทำตัวเหมือนเดิมครับก็พยายามแบบ
ไม่สนไม่จะเห็น
กระตุ้นนะครับกระตุ้นตัวเองให้แบบกระปรี้กระเป๋าแล้วก็แบบสดใสอะพี่แล้วคุณพี่ผมมีพี่สาวสองคนทั้งสองคนก็ทำเหมือนกันครับแล้วก็พยายาม เออหาวิธีการต่างๆมาบอกให้คุณพ่อทานข้าวแล้วก็ให้ออกจากบ้านไปเดินเล่นครับเขาชอบทำสวนชอบขับรถชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามพาเขาไปนั่งรถเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างค่ารักษามันเยอะขนาดไหนพี่ชัน
อะไรนะครับ
ค่า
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 รักษา
รักษา
รักษาที่เราต้องเตรียมตัวไว้
มันเยอะขนาด
เยอะเยอะเยอะครับเพราะว่า
สิ่งที่เราจะต้องแบบจ่าย
เออมันมียาตัวหนึ่งแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วครับถ้าเกิดว่าใช้ยาตัวเนี้ยผลข้างเคียงมันจะน้อยกว่า
น้อยที่สุด
คีโม
น้อยกว่าคีโมใช่ใช่ครับแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็ต้องอยู่ที่ร่างกายแล้วก็จิตใจคุณพ่อว่าเขาพร้อมไหมแต่คือยาตัวเนี้ยตอนหนึ่งโดสมันมันสูงมากพี่ ค่าใช้จ่ายต่อโดสมันสูงมากซึ่งซึ่งต้องใช้แบบเป็นคอร์สเลยครับ ครับผมก็เลยต้องเตรียมทุกอย่างไว้ก่อน
ซึ่งหนึ่งพอประมาณคร่าวๆนะคะประมาณหกหลัก
หลักล้าน
หลัก
ตอนหนึ่งเข็มอะครับตอนหนึ่งเข็มหกหลักครับพี่
อ่า
ตอนหนึ่งเข็มหกหลัก
ซึ่งต้องใช้กี่เข็มยังไม่ทราบ
เอออันนี้คุณหมอเขายังไม่บอกครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าคือผมมีรุ่นพี่ที่เป็นหมอเขาบอกว่าโหเตรียมไว้เลยแชมป์อะไรอย่างเงี้ยครับเตรียมพร้อมไว้เลยดีกว่า
อืม
ทีนี้ในส่วนของคดีของคุณพ่อคือจบไปแล้วใช่ไหม
อ่าคดีที่อุบัติเหตุเมื่อปีสองพันยี่สิบจบแล้วนะครับ
อ่าอ่า อืม
คู่กรณีได้จ่ายค่าชดเชยอะไรตามศาลสั่งอะไร
ใช่ใช่ครับทุกอย่างคือจบแล้วเขารับผิดชอบทุกอย่างแล้วครับ
แล้วแต่ทีนี้คดีใหม่ที่แชมป์เพิ่งฟ้องไปอันนี้คือยังไงลูกหนี้
อืมเรื่องพลาสติก
อันนี้คือเป็นเขาผิดสัญญาประนีประนอมยอมความครับ
อืม
อ่าใช่ครับแล้ว ผมก็ ทวงทวงทวงครับแล้วเขาก็เหมือนกับผลัดไปเรื่อยๆครับผมก็เลย เออก็เลยมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความขึ้นมาครับผมทางเขานะครับแล้วก็เขาก็
อืม
มีการเซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความครับแล้วทีนี้พอเซ็นปั๊บ เขาก็ยังไม่มีการจ่ายเงินมาตามสัญญาครับ
อืมเขาส่ง
ครับผม
ขอ
เอกสาร
ใช่ผมก็เลยปรึกษาพี่ทนายตั้มครับผมครับ
อ่าขอถามได้ไหมคะระยะเวลาที่ที่มันขาดหายไปที่เขาไม่ยอมจ่ายคือประมาณเท่าไหร่
เขายื่นไปตั้งแต่ตอนไหนอะ
โหผมทวงมาหลายเดือนเหมือนกันนะครับทวงมาหลายเดือนเหมือนกัน
อืม
ทวงมาสักพักเลยครับนานนานเป็นเป็น
เขาอ้างยังไงบ้าง
แล้วอย่างตัวเลขมันกี่หลักอะครับผม
ตัวเลขเจ็ดหลักครับพี่เจ็ดหลัก
อืม
ซึ่งมันเป็นเงินก้อนที่เราต้องใช้จริงๆอืม
ใช่ครับซึ่งมันเป็นเงินก้อนที่แบบคือบ้านผมมาต้องบอกก่อนว่ามีคนแก่อยู่หลายคนที่ครับเออมีคุณยายครับคุณแม่ครับแล้วคุณพ่อตอนนี้คุณแม่ก็เหมือนกับ ไปตรวจร่างกายครับแล้วก็เจอ ก้อนเนื้อในปอดอีกคนหนึ่งเมื่อเมื่อประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมา
อ่า
เออ
ก็กำลังเจาะก้อนเนื้อนี้แล้วก็ตรวจว่าเป็นเป็นหรือเปล่าครับเพราะว่าคุณแม่ผมเป็นครูครับแล้วก็ใช้ชอล์กมาทั้งชีวิตอะครับ
ไปดูว่า เชื้ออะไร
อืมอืม
เขียนกระดานใช่ครับ
ซึ่งตอน
ไอ้ในในเรื่องเงินส่วนส่วนเงินพอเราโพสต์ไปแล้วเขาได้ติดต่อมาไหมหรือว่าเขา
เออ อันนี้ให้ให้เป็นเรื่องของทางทางศาลนะใช่ใช่ครับที่ผมผมต้องขออภัยด้วยเพราะผมเอออาจจะพูดไม่ได้เยอะเพราะว่า
อ่ะ
ยังอยู่ในสำนวนคดี
มันยังอยู่ในขั้นตอน ใช่ใช่ครับอยู่ขั้นตอนศาลครับ
ก็คือดำเนินการตามกฎหมายใน
ซึ่งแต่
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องของเงิน
แต่แต่พี่แชมป์อยากบอกอะไรเขาไหมเพราะว่าเออเรา
หรือเราได้คุยกับเขาไหม
แล้ว
เออถึง
แล้วตอนนี้เราได้คุยกับทางคู่กรณีเราบ้างหรือยัง
ก็ถ้าถ้าอยากบอกได้พี่ผมก็เหมือนใน
ที่โพสเลย
โพสต์เลยครับพี่คืนเงินผมเถอะครับ
เออ
คือผมมีเรื่องต้องใช้เงินจริงๆครับคือ ถ้าถ้าคุณแม่ผมตรวจเจออีกคนหนึ่งพี่มันมันก็มันก็ต้องเตรียมมาเยอะพี่
อืม อืม
อืม
ซึ่งขอโทษนะคะตอนนี้ภาวะการแบบที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ที่บ้านก็ ถ้าถามว่าเออโอเคไหมผมก็ยังมีงานอยู่ครับ
อืม
ก็ ก็ก็ตอนนี้ก็ยังแบบ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งครับพี่แต่แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ที่มันต้องใช้เป็นก้อนใหญ่ๆขึ้นมาครับ
อืม
เราก็ไม่
ใช่ครับก็คงต้อง ต้องต้องต้องหาให้ได้พี่
อย่างสามพี่น้องจะต้องคุยยังไงกันบ้างเพราะว่าตอนนี้ก็เหลือแชมป์ก็เป็นแบบ
เสาหลัก
เออเราหลักก็เป็นผู้ชายคนเดียวที่แข็งแรงที่สุดมันต้องคุยหรือต้องให้กำลังใจกับพี่สาวเราสองคนยังไงบ้าง
เออก็เป็นการกระทำมากกว่าพี่ก็แบบเออก็บอกว่า คือก็บอกว่าพวกเองต้อง จะคุยกันเองเองกับเราเงี้ยครับพวกเองต้องห้ามห้ามดาวให้พ่อเห็น
อืม
เออห้ามแบบห้ามซึมห้ามอะไรนะทำทุกอย่างให้มันปกติครับผมแล้วก็แล้วก็คุยกันมากขึ้นกอดกันมากขึ้นครับให้กำลังใจกันมากขึ้น
แชมป์มีถามตัวเองไหมว่าในช่วงที่ผ่านสามสี่ปีที่ผ่านมามันเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งนั้นมัน
ไหวไหม
ถาม
อืมยัง
เออ
ถามพี่ผมถามตัวเองบ่อยมากว่าหลังโค
ไงบ้าง
เกิดเกิดอะไรขึ้นกับเรา
วิดมาทำไมแบบ ทำไมชีวิตเล่นผมแรงจัง
อืมอืม
ครับตั้งแต่ ตั้งแต่คุณพ่อผมรถชนครับแล้วก็มาคุณยายผมล้มขาหักผมมีคุณยายสองคนนะครับผมยายผมล้มขาหักหนึ่งคนแล้วอีกคนนึงก็ก็จากไป
อืม อืม
สองปีที่แล้วครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาแบบคุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งแล้วนี่คุณแม่ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าเป็นหรือเปล่าครับแบบห้าสามสี่ปีนี่คือห้าหกเรื่องนะครับใช่ครับ
รอลุ้น
อะไรที่ทำให้เรามีสติ
ทุกครั้งที่
กำลังใจ
และมีกำลังใจ
ยืนอยู่
ทุกวันนี้
ก็คนที่บ้านนี่แหละครับคนที่บ้านผมโชคดีที่ว่าครอบครัวผมค่อนข้างแบบ ค่อนข้างสามัคคีมากครับทั้งทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ฝั่ง ญาติฝั่งแม่ญาติฝั่งพ่อทุกคนจะสามัคคีหมดเลยครับทุกคนก็เหมือนกับเขาให้กำลังใจกัน
ทุกครั้งที่เข้าบ้านมันจะต้องบอกตัวเองไหมเพราะว่าพอเข้าไปแล้วปุ๊บ
ต้องต้อง
แม้แม้จะเหนื่อยมาจากอะไรเหนื่อยมาจากงานแต่พอเปิดประตูเข้าบ้านไปคือมันจะต้องแบบพุชตัวเองขึ้นไปยังไง
เออ เออ
แข็งแกร่ง
ครับคือมันเป็นอย่างนี้เลยพี่สมมติว่าเดินเข้าบ้านจอดรถปั๊บมันจะไม่ได้ลงรถเลยที่มันต้องแบบ
อืม
ทุกหนึ่งที
ใช่มันต้องฮึบหนึ่งทีแบบหนักๆเลยครับแล้วก็บอกตัวเองว่า ห้ามดาวเด็ดขาด ครับแล้วก็เข้าบ้านแล้วก็เอ้ทุกอย่างปกติ
มันมี
แบบ
แสดงว่าก่อนที่ลงจากรถมันต้องมันเคยมีร้องไห้ในรถ
จังหวะ
โอ้โหบางทีก็ขับรถไปก็มีครับมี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 บางทีเออเล่นละครแล้วสมาธิหลุดก็มีเพราะว่ามันเป็น
อืม
กังวล
ใช่มันกังวลกังวลแล้ว คือบ้านผมมีกล้องวงจรปิดครับผมผมก็ดูทั้งวันไม่ไม่ไม่
อืมอืม
ไม่เป็นอันเป็นทำอะไร ครับผม
แต่แต่เราเข้มแข็ง
ยังไหวอยู่
ไหวไหวพี่ไหว
อืม
ไม่ไหวไม่ได้
มันต้องไหวใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับไม่ไหวไม่ได้ไม่ไหวไม่ได้
อืม
โอเคนะ
ครับพี่
โอเคขอบคุณค่ะพี่แชมป์
ขอบคุณครับพี่พี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแชมป์
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตครับ แต่แชมป์เข้มแข็งนะ
ขอบคุณครับ
ในระยะเวลาไม่ถึงห้าปี
ครับ
ภายในห้าปีทั้งหมดเลยใช่ไหม
อ่ะพี่แชมป์พี่แชมป์กล้องนี้ครับ
สามสี่ปีอะพี่ที่เรื่องที่เกิดขึ้นใช่ปะ
ถ้าสองพันสองตอนนี้สองพันสี่พันสี่ตอนนี้
ยี่สิบถึงยี่สิบสี่
อ่ะกล้องนี้ครับผม อีกรูปนึงนะครับ
ต้องสู้
แชมป์ก็มีนะคะ แชมป์ก็มี
อ่ะมองมองตรงไปด้านนู้น
ครับ